สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะเอาเด่นล่างนะครับ สูตรใหม่นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับพี่น้องได้สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับพี่น้อง ได้สองตัวมาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็สถิติเขาก็เดินเข้ามาห้างวดรวดนะครับพี่น้องสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ ยังไม่ได้ ออกคลิป มาก่อนเลยนะครับพี่น้องสูตรนี้นะครับ ได้แค่สองตัวนะครับ มาหนึ่งตัวนะครับ ก็ลองมาดูครับสถิติเขางวดแรกนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ไม่อยากให้คลิปยาวนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ดึกแล้วนะครับ มามาลุ้นกันเลยครับพี่น้องเข้าเรื่องกันเลย ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็จะได้ตัวเลขแค่สองตัวนะครับพี่น้อง ลองมาดูครับงวดแรกที่เขาเดินเข้ามาสูตรนี้นะครับ เด่นล่างนะครับ ได้หนึ่งกับศูนย์นะครับพี่น้องได้หนึ่งกับศูนย์ผลลัพธ์สองตัวล่างบานงวดนี้ออกอยู่ที่ศูนย์หกนะครับ เลขศูนย์ก็มาเข้าอยู่ที่ หลักหลักสิบนะครับพี่น้องงวดนี้นะครับ สูตรนี้ไม่ปักหลักนะครับพี่น้องสามารถมาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยล่างนะครับ สามารถมาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยล่างนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดแรกนะครับ ผลลัพธ์ที่เขาออกก็ศูนย์หกนะครับ ตามสูตรก็ได้หนึ่งกับศูนย์นะครับเห็นไหมครับ แล้วถัดมานะครับ ถัดมาได้ศูนย์กับเก้านะครับพี่น้อง ได้ศูนย์กับเก้านะครับ ผลลัพธ์สองตัว งวดนี้ก็ออกอยู่ที่เก้าหนึ่งนะครับ เลขเก้าก็มาเข้าที่หลักสิบนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สองนะครับพี่น้องสูตรนี้นะครับ ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สองนะครับ ครับ แล้วก็ ถัดมานะครับ ถัดมา ตามสูตรก็ได้หกกับห้านะครับ คิดคำนวณแล้วนะครับ ได้หกกับห้าผลลัพธ์สองตัวล่างบานงวดนี้ออกอยู่ที่สองหกนะครับ เลขหกก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดนี้นะครับ มาหลักหน่วยนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สามนะครับพี่น้อง นะครับ ผ่านเป็นงวดที่สามนะครับ สูตรนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็สองตัวมาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ สามารถมาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยล่างนะครับ สูตรนี้นะครับ ไม่ปักหลักนะครับ ถ้าไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูได้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ มามาลุ้นถัดถัดมานะครับ ถัดมาได้ศูนย์กับเก้านะครับ พี่น้องได้ศูนย์กับเก้าผลลัพธ์สองตัวล่างบานงวดนี้ออกอยู่ที่ห้าศูนย์นะครับ เลขศูนย์ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ สี่นะครับ พี่น้องเห็นครับ ผ่านเป็นงวดที่สี่นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมาถัดมาได้สามกับสองครับงวดที่ผ่านมานี้เองนะครับไม่กี่วันนี้เองนะครับได้สามกับสองผลลัพธ์สองตัวล่างบานงวดนี้ออกอยู่ที่ หกสามครับเลขสามก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับเห็นไหมครับ เขาเดินมาหลักหน่วยสามงวดแล้วนะครับที่ผ่านมานี้นะครับ เดินหลักสิบมาสองงวดแล้วก็เดินหลักหน่วยมาสามงวดนะครับพี่น้อง แล้วงวดนี้แหละครับเขาจะเดินมาหลักสิบหรือว่าจะเดินมาเป็นหลักหน่วยนะครับ ห้างวดรวดนะครับพี่น้องสูตรนี้นะครับได้แค่สองตัวพี่น้อง ได้แค่สองตัวนะครับ ผมก็คาดคิดว่าเขาน่าจะเดินหน้าต่อนะครับสูตรนี้เขายังไม่เหนื่อยนะครับเพิ่งจะเดินเข้ามาไม่กี่งวดเองนะครับ ยังไม่เหนื่อยนะครับน่าจะเดินเข้าอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับน้อง ถ้าชื่นชอบก็ลองติดดูนะครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับพี่น้อง ก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับพี่น้อง คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังนะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรทุกสูตรก็ นะครับก็เข้าใจตรงกันนะครับก็มีเข้ามีหลุดนั่นแหละครับพี่น้อง บางทีเขาเดินยาวๆเขาก็เหนื่อยเขาก็ต้องพักนะครับก็หลุดไปหรือว่าพลาดไปนะครับ ถ้าเขาหายเหนื่อยแล้วเขาอาจจะกลับ มาเดินต่อก็ได้นะครับพี่น้อง เหมือนกับสูตรนี้นะครับเขาเดินมาห้างวดนะครับก็คิดว่ายังไม่เหนื่อยนะครับเพราะว่ายังเดิน ไปยังไม่ไกลนะครับพี่น้องสูตรนี้นะครับเพิ่งจะห้างวดเองนะครับ ก็คาดหวังว่า งวดที่หกเขาน่าจะเดินหน้าต่อนะ พี่น้อง ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทุกๆสูตรนะครับผมก็ทำย้อนหลังมาหมดนะครับ ทำย้อนหลังก็ข้าว เดินเข้ามาประมาณห้างวดนี่แหละครับที่เห็นกันนี่แหละครับพี่น้องแต่ว่าทำเดินหน้าเนี่ยเขาจะ เดินหน้าหรือว่า ตัวเลขจะมาเหมือนกับกองฉลากที่เขาออกหรือเปล่านะครับพี่น้องก็อยู่ตรงนี้แหละปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้อง ต่างคนต่างคาดเดากันนะครับอย่างผมก็ทำย้อนหลังผมก็คาดเดาว่า งวดวันข้างหน้าก็น่าจะเดินหน้าต่อนะครับพี่น้องก็เหมือนกันถ้ามาได้รับชมก็ก็คาดเดาเหมือนกันนะครับว่าเขาจะมาหรือไม่มานะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่จะนำตัวเลขไปใช้กันจริงนะครับพี่น้องมาไม่ต้องเสียเวลาครับพูดมากก็ เวลาล่วงเลยไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง มาผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้กับพี่น้องได้ชมได้เห็นกันนะครับ สูตรทุกสูตรก็มาแบ่งปันกันนะครับพี่น้อง อ่ามาลุ้นกันเลยครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาเขาก็ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่อะไรนะครับ ผลลัพธ์ออกอยู่ที่หกสามนะครับ งวดนี้ก็จะเป็น งวดใหม่นะครับผมทำงวดนี้ก็จะออกงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้านะครับพี่น้อง งวดวันที่หนึ่งเดือนเก้านะครับ มามาลุ้นกันเลยครับว่าเขาจะได้ตัวไหนกันนะครับว่าเขาจะได้ตัวไหนกันนะครับสูตรนี้ได้แค่สองตัวนะครับพี่น้องสูตรนี้ได้แค่สองตัวนะครับ ว่างวด ที่จะถึงนี้เขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับสูตรนี้ทั้งหมดทั้งมวลเขาเดินเข้ามาห้างวดรวดนะครับพี่น้อง สูตรนี้นะครับ ผมก็ใช้ตำแหน่งนี้แหละครับพี่น้องครับหกตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับที่ผ่านมาที่เขาออกนะครับเก้าเก้าสี่แปดหกห้าใช่ไหมครับ อันนี้ก็เลขท้ายนะครับเลขท้าย สามตัวนะครับครั้งที่สองนะครับผมจะเขียนไว้ ท้ายคอสองนะครับทอคอสองนะครับพี่น้องเห็นไหมครับตัวย่อก็ ทอคอสองครับหมายความว่าท้ายครั้งที่สองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลสามตัว รางวัลนี้ก็จะมีเลขหน้าสองครั้งนะครับสองรางวัล รางวัลที่หนึ่งและรางวัลที่สอง แล้วก็เลขท้ายสามตัวก็มีครั้งที่หนึ่งและก็ครั้งที่สองนะครับ มามาลุ้นกันเลยครับพี่น้องเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ อันนี้ห้าหลักหน่วยบนนะครับก็คือเลขห้าบวกกันสามครั้งก็ได้สิบห้าใช่ไหมครับ ก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขห้านะครับพี่น้อง อันนี้หลักหน่วย เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองก็ใช้หลักหน่วยก็คือเลขเก้านะครับบวกกันสองครั้งก็สอง เก้า สิบแปดนะครับก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขแปดนะครับมา มาบวกคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับพี่น้องว่าจะได้เด่นตัวไหนกันงวดนี้นะครับ สูตรนี้ก็ได้แค่สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับสูตรนี้ น่าจะมาแรงนะครับพี่น้องดูแล้วนะครับ ดูแล้วน่าจะมาแรงอยู่นะครับ เก้าบวกห้านะครับเก้าบวกห้าก็ได้สิบสี่นะครับพี่น้องใช่ไหมครับเก้าบวกห้าก็ได้สิบสี่นะครับก็จะใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขสี่นะครับ สี่บวกแปด สี่บวกแปดก็จะได้สิบสองใช่ไหมครับ ได้สิบสองก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขสองครับสองบวกสองก็ ก็จะได้สี่นะครับสองบวกสองคงที่นะครับพี่น้อง ตัวเลขนี้จะเป็นคงที่นะครับเลขสองตัวนี้นะครับพี่น้องคงที่ วิธีคิดวิธีคำนวณก็จะมีเลขสองตัวนี้นะครับกำกับนะครับทุกงวดเลยนะครับ สองบวกสองก็ได้สี่นะครับก็จะได้เด่นเลขสี่นะครับพี่น้องเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ แล้วก็จะ สี่แล้วก็ลบไปแต้มหนึ่งนะครับพี่น้องเห็นไหมครับลบไปแต้มหนึ่งก็จะเหลือสามนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมมาทวนให้กับพี่น้องอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความถูกต้องนะครับ เก้าบวกห้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่นะครับพี่น้อง สิบสี่ก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขสี่นะครับสี่บวกแปดก็ได้สิบสองนะครับ ก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขสองนะครับสองบวกสองคงที่ก็จะได้สี่อ่าได้แล้วพี่น้องได้ตัวเด่นตัวแรกแล้วนะครับสี่ สี่แล้วก็ลบไปแต้มหนึ่งนะครับสี่ก็ลบไปแต้มหนึ่งก็จะเหลือสามนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ งวดนี้ก็จะได้สี่และก็เลขสามนะครับ ว่าเขาจะมาตัวไหนกันนะครับระหว่างสี่และสามหรือว่าจะมาสองตัวนะครับ หรือว่าจะมาสองตัว เลขสามก็มาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาผลลัพธ์ก็ออกที่หกสามใช่ไหมครับ แล้วงวดนี้แหละครับงวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ผมก็จะมาวางไว้หน้ากระดาษ ฝั่งนี้นะครับพี่น้อง ได้สี่กับสามนะครับเด่นนะครับงวดนี้นะครับได้สี่ แล้วก็สามนะครับ อ่าได้แล้วพี่น้อง ว่าจะมาตัวไหนกันนะครับเลขสามก็มาแล้วนะครับก็จะเหลือเลขสี่ตัวเดียวนะครับ ท่านไหนชื่นชอบ วิธีคิดวิธีคำนวณแบบช่องไทยพารวยก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจหรือว่าเป็นพลังบวกให้กับทางช่องนะครับ ช่องไทยพารวยนะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูครับสี่กับสามนะครับงวดนี้ได้เด่นนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยงวดนี้ก็น่าจะมีลุ้นนะครับพี่น้องสองตัวนี้นะครับน่าจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับพี่น้องน่าจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ก็ ฝากพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชม นะครับทางช่องไทยพารวยก็ยังไม่เคยได้กดติดตามไว้ให้นะครับกรุณาด้วยนะครับ กรุณาด้วยนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้ง เตือนไปหาพี่น้อง ถึงบ้านเลยนะครับพี่น้องถ้าได้กดติดตามกันไว้นะครับ ก็จะแจ้งเตือนไปหาที่บ้านเลยนะครับพร้อม ได้กดดูเลยนะครับพี่น้องถ้ามีคลิปใหม่ๆออกมานะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้เด่นสี่กับสามนะครับเห็นไหมครับได้สี่กับสามนะครับพี่น้องชอบตัวไหนล่ะครับเลขสามก็มาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเหลือแต่เลขสี่นะครับพี่น้องชอบไหมครับเลขสี่นะครับพี่น้องชอบไหมครับเลขสี่นะครับ เลขสี่นี่ก็นานๆก็จะมาทีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขาสามารถมาได้ นะครับเขาก็สามารถมาได้นะครับเห็นไหมครับ ห้างวดนี้ไม่มีเลขสี่เลยนะครับ เลขสี่ก็โผล่มาแล้วงวดนี้นะครับ ไม่แน่นะครับเลขสี่อาจจะมาก็ได้นะครับพี่น้องงวดนี้นะครับ ก็หาตัวจับเลยครับเอา เลขคี่มาจับเลยนะครับเอาเลขคี่มาจับเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่มานี้นะครับขอบคุณพี่น้องที่ได้แชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ชมได้เห็น ทางช่องไทยพารวยนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ เปิด นะครับที่ว่าการมุมมองได้กว้างขึ้นนะครับที่ท่านไหนที่ได้แชร์ออกไปนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกๆท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมช่องไทยพารวยนะครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับ